แต่ในคลิปจะเห็นว่าจำนวน TikTok ทยอยขึ้นจริงไม่จกตาเลยเลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะคะ เขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมค่ะในการเพิ่มฟอลให้กับเรานะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน และวิธีนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนเนื่องจากไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นนะคะเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ในวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามค่ะ TikTok หรือว่าการเพิ่ม follow TikTok นั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะคะขั้นตอนการทำเนี่ยเราใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok ในการเพิ่ม follow ค่ะ และวิธีนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนเนื่องจากไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นนะคะเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่พร้อมแล้วเราไปติดตามกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม LINE พิมพ์ @pumpigthai ค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ วันนี้นะคะอุ้มก็จะซื้อบริการปั๊มฟอล TikTok นะคะ ทางร้านเนี่ยก็บอกเราว่า ฟอล TikTok มี 2 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 บัญชีคนไทยล้วนกับ 2 บัญชีคนต่างชาติค่ะ ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะ ฟอล TikTok บัญชีคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 100 คน ราคา 79 บาทค่ะ ไปจนถึง 20,000 เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะมีรูปธงชาติไทยก็แปลว่าเป็น TikTok คนไทยเนาะ เริ่มต้นที่ 30 คน ราคา 120 บาทเท่านั้นค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะขอลอง TikTok บัญชีคนต่างชาติก่อนค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ 200 ฟอลเนาะ หลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ซึ่งเอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็สแกนจ่ายเนาะ พอโอนเงินเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะถามหาชื่อ ID ของ TikTok เรากับข้อ 2 นะคะ จะขอลิงก์ TikTok ของเรา เพื่อนๆสามารถเลือกให้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ เปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมานะคะ จากนั้นไปตรงหน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ กดคำว่า Edit Profile เลย จากนั้นนะคะ มองในวงกลมสีแดงๆที่อุ้มทำให้ดูเนาะ ตรงนี้แหละค่ะ คือชื่อ username ของ TikTok ของเรานะคะ ให้เรา copy ตรงนี้นะคะ ส่งแอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มฟอลนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อน ยอดเดิมของอุ้มมีอยู่ที่ 3,500 follow นะคะ แล้วก็อุ้มซื้อเพิ่มไปอีก 200 เนาะ หลังจากนี้นะคะ เราไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 3,500 ค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ายอดขยับขึ้นแล้วนะคะ เป็น 3,800 พอมีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดฟอลของเราก็ขึ้นครบแล้วค่ะ 3,209 ค่ะ ยอดขึ้นไวภายใน1นาทีเท่านั้นเลยค่ะเพื่อนๆ พอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะคะคนไหนสนใจนะคะ ทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยค่ะรายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยทุกคนเอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย